สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินพร้อมบ้านนะฮะบอกบ้านเก่าแล้วนะฮะก็ประมาณ3 งาน 93 ตารางวานะฮะอยู่ที่ บ้านป่าไผ่นะฮะตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะก็ บ้านเลขที่อยู่68หมู่ที่4นะลูกค้า ก็ถนนหน้าแปลงที่ดินนะฮะ อันนี้จะเป็นส่วนของด้านหน้านะฮะด้านหน้าจะแคบหน่อยนึง ด้านหน้านี่ความกว้างประมาณ10 เมตรเองนะฮะแต่ว่าด้านหลังนี่มีความกว้างถึง37 เมตรเลยนะฮะ ก็บ้านตัวบ้านอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ30 กว่าปีแล้วนะลูกค้า เน้นพื้นที่นะฮะแถวนี้เน้นพื้นที่ ก็ เดี๋ยวเราไปดูตัวบ้านคร่าวๆกันนะฮะ ก็เกือบ1 ไร่นะฮะรั้วรอบ4ด้านเลยนะลูกค้ารั้วรอบ4ด้าน ก็ดูไม้ด้านล่างนะไม้ด้านล่างนี่จะดูแบบ ชัดเจนมากกว่าก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะลูกค้าไม้เนื้อแข็ง ปูด้วย ลักษณะเหมือนไม้ปาเก้นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูอีกทีหนึ่ง ก็ไม่มีใครอยู่นานละลูกค้า ก็เป็นบ้านยกพื้นสูงนะฮะชั้นเดียว ล็อกเหรอ
ล็อก
อ๋อ ตัวในบ้านล็อกนะฮะเดี๋ยวเราดูที่หน้าต่างกัน ก็มีประมาณ2ห้องนอนนะลูกค้านะ2ห้องนอน ก็สภาพต้องรื้อแล้วนะลูกค้ารื้อทำใหม่นะฮะเน้น ขายพื้นที่นะฮะแถมตัวบ้านนะฮะ เจ้าของบอกว่าเน้นขายพื้นที่แถมตัวบ้านให้นะฮะ ก็ด้านหน้าตรงนี้นะฮะกว้างอยู่ที่ประมาณ10 เมตรนะฮะลูกค้าประมาณ10 เมตร ไป ถนน3ด้านนะลูกค้าถนน3ด้านเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะฮะ ก็เสียดายบ้านนะไม่มีคนอยู่นะลูกค้า แต่ว่าพื้นที่นี่เยอะมากนะฮะรั้วรอบขอบชิดเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่มุมกำแพงตรงนี้นะฮะ ทำทางเข้าออกได้หลายทางนะฮะ ความลึกนี่59 เมตรนะลูกค้าลึกอยู่ที่59 เมตรเลยทีเดียวแล้วก็ถนนกว้างขวางนะฮะมีหลายทาง ไฟฟ้าน้ำประปานี่ครบนะฮะ เกือบ1ไร่นะฮะเกือบ1ไร่แล้วก็แถวนี้ใกล้กับ วิทยาลัยเทคโนโลยี บริหารธุรกิจนะฮะ 4.2 กิโลเมตรนะฮะวิทยาลัยเชียงรายนะฮะแล้วก็ วัดร่องขุ่น 2.8 กิโลเมตรนะฮะ เดี๋ยวรถพานะ แนวเขตของที่ดินจะได้ความกว้างแล้วก็ความลึก ด้านท้ายแปลงนะลูกค้านะ นะฮะ โฉนด เป็นรั้วถาวรทั้ง4ด้านแล้วนะฮะเมื่อก่อนโซนนี้จะให้เขาเช่าทำเป็นอู่ซ่อมรถนะฮะ ก็แปลงนี้เน้นขายพื้นที่นะฮะลูกค้าเน้นขายพื้นที่แถมตัวบ้านให้นะฮะ ความกว้างความลึกเดี๋ยวเราวัดให้ท้ายคลิปเลยนะฮะ หน้าบ้านนี่หันไปทางทิศใต้นะลูกค้าหน้าบ้านหันไปทางทิศใต้ ส่วนท้ายแปลงนี่หันไปทางทิศเหนือนะฮะ และด้านที่ติดกับถนนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทิศตะวันออกนะลูกค้า ก็ทางทิศตะวันตกก็จะเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็หอพักนะฮะแถวนี้อยู่ใกล้กับไอ วิทยาลัยนะฮะวิทยาลัยก็จะมีหอพักนักศึกษานะฮะ ก็พื้นที่บ้านเป็นพื้นที่ดั้งเดิมนะลูกค้าไม่ต้องถมแล้วนะฮะ ก็คือสามารถเคลียร์พื้นที่แล้วก็ สร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะฮะ ก็เข้ามาจากถนนโยธาธิการนะฮะประมาณ 1.2 กิโลเมตรนะฮะ ก็ไปวัดร่องขุ่น 2.8 กิโลนะฮะ วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจ 850 เมตรนะฮะวิทยาลัยเชียงราย 4.2 กิโลนะฮะ โรงพยาบาล เชียงรายประชานุเคราะห์ 11 กิโลเมตรนะฮะแล้วก็เซ็นทรัลเชียงราย 9.3 กิโลนะฮะ ก็เป็นเขตตำบลป่าอ้อดอนชัยนะลูกค้า อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ ก็พื้นที่เกือบ1ไร่นะฮะ เจ้าของขายอยู่ที่ 1.9 ล้านบาทนะฮะ ด้านหลังนี้พื้นที่เหลือกว้างขวางเลยนะฮะเหลือกว้างขวางมากเลย ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินแปลงนี้นะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะคลิปนี้เราก็ขอลากันไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ